กลางเลย ฝนตกฝนตก โมเดลสะพานกระจกนะคะ
ไปไหนคะ
ไปลง ไปข้ามสะพานกระจก
แล้วเราจะเสียวไหมคะ เราจะเดินสุดทางไหมคะ
เดิน
39
เดินข้างๆได้
โอเค ไม่มีเขาใส่หมดอะ
มือยังมีของข้างๆให้เดิน
อยู่กับป๊า
นี่ยังคึกอยู่ ใส่เสื้อกันฝนแล้ว ไม่อยากถือร่มนะจ๊ะ
ไกด์นัดไกด์นัด
ดูโล่งๆสบายตาดี รอบนี้ดูโล่งๆสบายตานี่
เดี๋ยวป้ารอฝั่งนี้นะป้าข้ามนี้เดี๋ยว
เมื่อฝั่งนู้นเขาไปดู VR ด้วยนะ
แม่เอาป้าแม่ป้าจะข้ามนี้เดี๋ยวป้ารอตรงนั้น
แล้วแต่ไม่บังคับ
อะไรเหรอ
ป้าบอกป้าไม่ข้ามนะป้าอยู่ฝั่งนี้รอ ตัวกรุ๊ปนะ อย่าให้ใครแทรกอย่าให้ใครแทรกเพราะเป็นตัวกรุ๊ป ฝนตกเปียกปอนนะจ๊ะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆไหมเนี่ย เปียกค่ะเปียก เอารองเท้า ผู้ชายสีดำแม่ผู้หญิงสีแดง
对，有。我给你拿个男士的啊，
อ๋อ
你这个鞋大。
เอามาม่ามาใส่ ทำไมของกูก็ให้สีดำวะ
แต่ให้ปลาแกด้วยเดี๋ยว
ไม่ใช่เขามองรองเท้า ก็รองเท้ามันก็ใหญ่เหมือนกันนี่วะ เรียบร้อย เอาหรือจังได้สีแดงเหรอ ฉันไปเอาสีแดงแล้วเขามองรองเท้าฉันเขาเอาสีดำให้ฉัน ฉันเหรอ ฉันก็หน้าหวานอยู่นะ
เสียงก็หวาน
แต่ได้ไหมโอเค
ดำก็ดำนะหลินหมาดำก็
เรียบร้อย โอ้โห
ไหนๆก็ไหนๆ
ท่ามกลางสายฝน
มีไอ้นี่เธอก็เดินที่ขาวๆสิอย่าไปเดินกระจก เออ เอามีขาวก็มีเนาะ จบนั่นแหละ
เดินกระจกนิดหน่อยแล้วเดินขาวๆนะ
เดินขาวๆเออ
เอาแม่จับลวดด้วย
เดินขาวๆไม่น่ากลัว ถ้าจะไปมองข้างล่างแค่นั้นน่ะ
กูก็เสียว ท้องก็วิว ฝนไม่น่าตกเลยนะ
ได้ ได้หนึ่งสองสาม เดีย ดี โอ้ถ้าฝนไม่ตกอะเสียวกว่านี้อีก
ได้นั่งได้นั่งเออ
มีลิฟต์ด้วย ข้างล่างมีแม่น้ำอุ้ยเสียว นั่งได้แค่นี้นะคะ เปียกค่ะ ทุ่มเทไม่เอาร่ม
กลัวรูปไม่สวย
กลัวรูปไม่สวย
สอง
กลัวรูปไม่สวย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สุดยอด เอ้ยจริง ได้
ขอริมขอริม
คอลิม
ขอริม ขอริมนะคะ
ริมคืออะไร
ริมขอบ ไม่ใช่ริมขอบไม่เอากระจกไม่เอาเลยค่ะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะมาได้ป๊าป๊ายังเดินข้ามได้เลย
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปกับพี่เต้แล้ว
อุ้ย หนึ่งสองสามไป ไป ไป เค เค ไป
เบื้องหลังการถ่ายทำ เบื้องหลังการถ่ายทำ
เดี๋ยว
เออว่ะ เออว่ะ
มันต้องทุ่มเทมันต้องไม่มีร่ม
เออว่ะ
มันได้ใช่ไหม
เออว่ะเออว่ะ
มันต้องไม่มีร่ม เป็นไงมั่งเสียวไหม
เสียวน้อยเพราะฝนตก ถ้าฝนไม่ตกก็เสียวเยอะ
ต้องมารอตอนฝนตกอีกตอนมันไม่ตกอีกรอบ
ที่ข้ามมาได้เพราะฝนตกนะ
อ๋อ
อ๋อทางนี้สนุกค่ะมัน
มันเหรอ
สนุก
เดินข้ามสะพานมา
มันไม่เสียวเลย
ไม่เสียวเลย
ไม่เสียวเลยมัน
เรามารอกันตรงนี้ ตรงนี้ก็มี ร้านเบอร์เกอร์นะ ตอนนี้กำลังรอคนให้ครบแล้วเดี๋ยวจะไปดู VR กัน ถ้าไม่ดู VR ไม่ดูเหรอ เปลี่ยนใจป่ะ
ไม่ ดูอะ
ไม่ดูกลัว
เพราะว่ามันดูถ้าที่ฟังอธิบายน่าจะเสียว
<laughs> ก็มีเสียว ไม่ดูก็นั่งรอแถวๆนี้
เดี๋ยวมันจะเวียนหัว
อ๋อใช่เวียนหัว
เวียนหัวจะมัน
เป็นหัวก็หลับตาหลับตาเนี่ย
หลับตาแล้วจะดูทำไมนะ
ถ้ามันเวียนหัวใช่ไหม
มันเวียนแน่นอน
อ๋อ
ถ้าไม่เวียนก็ดูไป
มันหวือหวาหวือหวา
ก็เดี๋ยวให้ป๊านั่งรอแถวนี้นะคะ ป๊าอยากกินเบอร์เกอร์ ไม่ ป๊าไม่เข้าเดี๋ยวเขาให้รอแถวนี้ อันนี้ไม่ได้เข้า VR ใช่ไหมคะ
ไม่เข้าเท่าไหร่คะ
ป๊าป๊าก็ไม่เข้า
5 ขวด2 ขวด
อันนี้เราขึ้นไปดู VR นะ ก่อนเข้า VR เป็นระเบียงกระจกนะคะ มีให้เสียว
โอ้โห สวยจังเลย สวย
แป๊บนึง
สวยค่ะ มาด้วยลินมาสวยนะคะ
ตรงนี้เป็นทางเข้า VR ไปดู VR ได้ไอ้นี่มา
เดี๋ยวไปใส่ก่อนแว่น
อ๋อไปใส่ก่อนแว่น ใส่
อย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องถอดแว่นป่ะ
ต้องถอดแว่น
ต้องถอดแว่นเพราะว่า ไม่งั้นไอ้นี่มันใส่ไม่ได้ไม่มา
เออเยี่ยมเลย
ต้องถอดหมวกป่ะ
การสกปรกเพราะว่าเดี๋ยวหน้าผากเราสกปรก
อีตัดไปแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปดิ
เข้าไปแล้วเหรอ
ก็คือไอ้ก๊อกนั้นนะเข้าไปแล้ว8 คน
อย่างนี้เหรอ
แล้วเอาแว่นใส่อีกทีก็ได้กลัวภาพไม่ชัด
ใช่เดี๋ยวเขาใส่แว่นอีกทีหนึ่ง
นี่ไงเขาใส่แว่นอีกทีนึง โฉมหน้า
เป็นมนุษย์ทั้ง
อ้าว4 คน
งั้นหลินกับแม่เข้ามาบ้างคือเนี่ยครบสี่แล้วมา
เช้าละสี่
ปาไม่มา
อ๋อ 4 คนกันแล้ว4 คนครับ
มาเลยก็มาเลยแพร
เดี๋ยวลีอ๋อโอเค
ทำยังไง
ใส่เข้าได้ไหม
ต้องถอดหมวกก็เปล่า
เดี๋ยวลองดูก่อนอ่ะได้ไหม
ได้
ได้นะ
เออ
ได้นะ
สบายมาก มองไม่เห็นข้างนอกเลยหลินอยู่ไหนเนี่ย
ต้องมาใส่ก่อนนะครับผมต้องใส่ทุกคนถ้าไม่ใส่กับว่าเลื่อนนะครับ
ได้ได้ว่างอีกอัน
เอาตรงนี้มอง
โอ้ย
The peaceful and multicolored lake appears. In spring, the green buds sparkle and become flourishing in summer. When autumn comes,
เอาทุกเรื่องเหมือน
เอาถอดทิ้ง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  ลงกระเช้าไป
ไปเอาไว้มาร์กหน้าต่อ
เป็นไงเป็นไง
เยี่ยมกำลังมันเลยตะเกียจบเร็วจัง
อ๋อนี่เป็นลิฟต์ ออกไปเลี้ยวขวา
ย้อนกลับทางเดิม
ย้อนกลับทางเดิม พี่ไปก่อนนะ
ไปก่อนเลย
เออ โอ้ย ด้วยความพยายามที่จะหามุมถ่ายรูป ทุ่มเท ทุ่มเทสุดๆฝนตกแค่ไหนกูก็ไม่สน
1 2 3
เพื่อรูปสวยๆ
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสอง มึงขึ้นไปแล้ว
กูด้วยเหรอ
เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้ห่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใส่หมวกได้ใส่หมวกได้พี่หลินน่ารักอยู่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไปกลับบ้านได้
เราก็ เข้ามือตาหลิวเราต้องหลิวตาตามเขาสั่งให้ถ่ายเราก็ถ่ายนะ คุณพระ ทุ่มเททุ่มเทเพื่อการถ่ายรูป
มานั่งดีกว่าตัว
ไป โอ้ยดีจังเลยว่ะ แพ้ มึงทำอะไรเนี่ย เป่าหมวก เป่า เป่าให้กูด้วย
ให้ไหม
เป่าหมวก ร้อน
กำลังเป่าผมนะคะอ่ะ เป่าผมเป่าหมวก
ขนเปียกเป่าขนด้วย แอบมานั่งตรงนี้หาไม่เจอเลย
ผลไม้สองอย่างนี้นะ อร่อยมาก แต่ผมไม่แนะนำซื้อ
เพราะว่า
ของเซาหลินก็มีขาย
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวเขาแช่มาแล้วครับไม่รู้เขาใช้อะไรมาแช่มา
ตะปุ่ม ตุ่มตะปุ่มตะ
ผมแนะนำซื้อส้มสด
อ๋อแช่ให้หวานเหรอ
ใช่ แบบนี้ก็ซื้อได้
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
อันนี้เรียกว่าโหซัน
อันนี้ไม่ใช่ของสดเหรอ
เป็นของสดแต่ว่าเขาใส่อย่างอื่น
เขาแช่มา
ใช่แช่มาแล้วครับ
แช่ให้มันอร่อย
กินร้านนี้
ไปแล้ว
ต้องข้ามสะพานก่อนเหรอ ต้องข้ามสะพานก่อนถึงจะกินข้าวได้ ระวังเดินดีๆ เดินดีๆ
กินมื้อที่เท่าไหร่แล้ววะ เรากินมื้อเท่าไหร่
วันนี้วันที่ 4 กินมา 3 วัน 3 มื้อ 7ยังไม่รวมอาหารเช้า
ไม่รวมอาหารเช้า อาหารเช้าก็คงมีแต่ไม่แบบนี้
หน้าตาเหมือนกันทุกวันเลยอ่ะ ให้ดูไหม แทนแทนเหมือนเดิมซุปไก่
คนละอารมณ์กับเมื่อกี้เลยนะ
เฮ้ยมีปลาทอด
ปลาเป็นตัวเลยอ่ะ
ตกใจ ไม่รู้ไม่รู้
เลย
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน มีไข่เจียวตามคาด
นี่หมู ลมควันหมูลมควันป่ะ
หมูอยู่นานค่ะไม่ใช่หมูอยู่นาน
หมูลมควัน
หมูลมควันค่ะ โอ้ย โอ้ย ตาย เสียสละให้โต๊ะอื่นเลย เอาไปเอาไปเอาไป ไม่เอาให้โต๊ะอื่นให้โต๊ะอื่นไม่เอาไม่เอา กองเชียร์เพียบกองเชียร์เพียบ ไกด์ให้กินข้าวเสร็จแล้วก็ให้มาเดินเล่น ครั้งหนึ่งเวลาเหลือ
ไอ้แก้วลาบูบูด้วยเหรอ
นี่มา
เอา
ทำไมเขารู้จักกันหมดเลยวะ ลาบูบูเราเชยมากเราไม่รู้จัก
เข้าตลาดหลักทรัพย์
อ๋อเหรอจริงดิ
ใช่นี่เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์
ไม่มันอยู่ในอเมริกาไม่ใช่หรอ
นี่ตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหลักทรัพย์
ใช่
ลักทรัพย์
หลักทรัพย์
ลักทรัพย์ข้องใจบอกว่าเอาอะไรก็ได้ให้ได้สติกเกอร์คืออะไร
เอามาบอกเขาหน่อยว่าอะไรที่ซื้อแล้วได้สติกเกอร์เมื่อกี้
มีสติ๊กเกอร์ด้วยเหรอ
อ๋อ โอ้มีอาม่าอยู่ใกล้ๆนี่ดีอย่างนี้นี่เอง
Coffee บอก要สติ๊กเกอร์可以吗
อ๋อ ซื้อ2 แก้ว
ต้องซื้อ
ของดีอ่ะ ของดี
อ่ะอาม่า
ของดี
ไออันนี้ยี่ห้อเนี้ยอร่อยเป็นคู่แข่งกับสตาร์บัค น่ารักมากเลยน่ารักเอาอันนี้
不可以อ่ะ
แล้วที่ไทยมีไหม
การตลาด
อ๋อที่ไทยไม่มีสติกเกอร์นี้เพราะว่าร้านนี้ยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ได้ไหมชาเขียวแหละ
เด็กพวกนี้นะมาบอกเด็กพวกนี้นี่ เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ใส่
พี่ชอบกินทีรามิสุมาก
เป็นไงกรอบไหม
อ๋อ
กลับอีกรอบนะคะ หลังจาก ซื้อไปรอบนึงแล้ว เนี่ยสแกนปูดลื่นปืดลื่นปืดจ่ายง่าย จ่ายง่ายจ่ายคล่องช้อปปิ้งมัน
ไม่กินก็ไม่ได้อย่าไม่ได้สติกเกอร์
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ยังไม่หมดเลยค่ะ
คนละ2แก้วจัดไป <laughs> แง่
อันนี้คือ
เหมาไถ
coffee
ไหนชิมดิชิมดิ
800 หยวนเลยเหรอ800 หยวนเท่าไหร่
เป็นไง ทำไมทำหน้านิ่งไปล่ะ
อ่า
เออเหล้าเหล้าเหรอ
เงินไทยเท่าไหร่
รสชาติแปลกแต่ก็อร่อย นี่ใส่นี่ไม่หวานเนาะไม่หวานขนาดไม่หวาน
มีหลายแบบ
อร่อยวิปปิ้ง
เออว่ะขนาดไม่หวานนะ
อร่อย ขนาดไม่หวาน
ยังหวานเลยอะ
มึนเลย
มีเหล้า